สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง4ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่าแนวทางนั้นนะครับปังอยู่นะครับพี่ๆหลุดไปรอบเดียวนะครับก็คือในรอบพิเศษเนาะนะครับนอกนั้นก็ถือว่ามาในสายรูดสายเจาะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่นะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่าไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับก็จะเจอลิงก์บ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางก็บอกน้องแอดได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องแอดเขาจะส่ง QR code ผมไปให้นะครับแล้วก็จะดึงเข้ากลุ่ม แนวทางนะครับเนาะ สำหรับของเราเมื่อวานนี้ ฮานอยกาชาดนะครับ ผมให้ 3 กับ 7 นะครับผลที่ออก 087 087 กับ 38 นะครับ ใครรูดที่ 3 นะครับพี่ๆเข้าไปที่ 38 นะครับตรงๆเน้นๆนะครับผม ส่วนใครเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 7887 นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับมาทั้ง 2 ตัวเด่นเลยนะครับพี่ๆเนาะมาทั้ง 2 ตัวเด่นเลย ส่วนฮานอยพิเศษให้ 0 กับ 8 ผลที่ออก 13633 นะครับรอบนี้ไม่มานะครับเนาะ หลัก 6 นี้ให้ 0686 แต่เข้ามา 36 นะครับ ส่วนฮานอยปกติ ให้ 9 กับ 8 ผลที่ออก 46590 นะครับ ของเรา 8 ไม่มารอบนี้แต่ว่าใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 90 ตรงๆนะครับมาในตัวเจาะนะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับพระเอกของเรานะครับแตก 3 ตัวนะครับพี่ๆตนอันนี้ยังไม่แตก 3 ตัวนะครับเนาะก็ในโค้งสุดท้ายลืมไปนะครับคนละใบนะครับพี่ๆของเราแต่ว่ามาในตัวเจาะเนี่ยเด้งบนล่างนะครับเนาะใครรูดที่ 0 นะครับพี่ๆนะครับเข้าไปที่ 08 กับ 50 นะครับนี่เลย นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยในรอบนี้ก็ถือว่าท่านใดที่รูดหรือว่าตามตัวเจาะนั้นก็ได้เฮกันนะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องเมื่อวานนี้เนาะก็ยินดีด้วยนะครับท่านใด ที่มีโชคนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดผมได้เลข2กับเลข6นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 2 3 2 7 2 8 6 3 6 7 6 8นะครับ3ตัว6 2 3นะครับผม นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับผม ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันเนาะเมื่อวานนี้ไม่มานะครับฮานอยพิเศษ วันนี้ผมให้ไปที่เลข0กับ0กับเลข5นะครับพี่ๆเดี๋ยว0กับเลข5นะครับ สายรูดผมให้ไปที่ เลข0นะครับผมรอบนี้ 01 03 07 51 53 57นะครับ3ตัว501นะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ฮานอยกาชาดกับ ฮานอยพิเศษนะครับผม ส่วน <coughs> นะครับเดี๋ยวนะครับผมชนขากล้องนะครับ แป๊บหนึ่ง ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติเนาะ ฮานอยปกตินะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข3กับเลข1สายรูดให้ไปที่เลข1นะครับ14 17 19 34 37 39 3ตัว314นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนเนาะเข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ ขออวยพรให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม สำหรับ VIP VIP ได้ 3 กับ 7 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่ เลข 3 นะครับวันนี้แนวทางก็ใกล้เคียงกันเนาะแต่ละรอบนะครับ 30 35 38 70 75 78 3 ตัว 730 นะครับ นะครับผมเมื่อวานนี้ก็เด่น0มาบนล่างเนาะวันนี้ก็ขอให้มา0อีกนะครับแต่ขอให้เป็น30กับ70นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับแนวทางนะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ